ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไอ้เหี้ย ขายน้ำพริกแคบหมูค่ะลองกินแล้วทอดที่หมูค่ะ รับจ้างรีวิว ขายอะไรพี่ชอนเพิ่งมา
นี่ไงโบ๊ทมา
ไม่รู้จะขายอะไรนะ
โบ๊ทมึงต้องเล่นมึงก็เล่นเฟิร์นแล้วมึงขึ้นมาเว้ยถ้ามึงอยากคุยกับพวกกูอ่ะเฟิร์นคนติดตามถึงอ่ะ
อืม
ของมึงมี82คนเนี่ย เข้าใจปะเพื่อน เพื่อน love ลองทำเสียงหลอกใส่มึงเลยดิ
โบท ครับพี่โบ๊ทโบ๊ทแม่งหายหน้าหายตาจากวงการไปเลยนะ
นี่ไง ใครขึ้นมาเนี่ยผู้ติดตามเยอะด้วยชอนชื่ออะไรอ่ะที่พี่แถว
ใคร
ที่เขาถามพี่บีแถวไหนเนี่ยลาลิสาเนี่ย อยู่รามคำแหง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยครับคุณลาลิสา
สาว โหกดของมาได้ปะกดของมาหน่อยได้ไหม คนติดตามเยอะด้วยชอนเนี่ย
เหรอ
อืม
ไม่กล้องแม่งมัวมัววะไอ้เหี้ย ฝุ่น PM ในบ้านนี่ไงวะไอ้เหี้ย
มึงเช็ดกล้อง มึงเช็ดกล้องรอเลยใช่ปะ เนี่ยคือ
ไม่ไม่ไม่คือกล้องซัมซุงอะกล้องหน้ามันชอบแบบแปลกๆเว้ย
อากายอยู่ชอนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลาลิสาชอนปะรู้อยู่มึงอยากทำอะไรไปชอน
อะไร
เข้าไปดูดิ
ไม่ไลฟ์อยู่มันส่องไม่ได้
อ๋อเหรอ
อืมเอ้ย
แหมได้อะไรมึงส่องตลอด
แป๊บนึง
ก็เราก็หาเพื่อนใหม่ชอนมัน ผมไม่เกี่ยวนะ มึงดูอยู่เหรอ
แป๊บนึง
โคตรจริงจังอ่ะดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครเจ้าชู้อ่ะ ไปเดอร์ตี้เปล่า18ชอน ต้องถามเพื่อนผมครับเพื่อนผมชอบเที่ยวผมไม่ค่อยเที่ยวแล้ว
โอ้ยผมไม่ค่อยเที่ยวคุณเอาอะไรมาเที่ยวคุณบิว
ผมไม่ค่อยเที่ยวแล้วนะเดี๋ยวนี้ มีบ้างแต่ไม่เยอะ
L L
หัวใจวายเลยเหรอเอาดี
ไม่ไม่ไม่ยังไอ้นี่อยู่ พอดีเครื่องหนึ่งมันไม่มีไอ้นี่ไง
เขาบอกว่ามึงหัวใจวายอ่ะเพื่อน
ไม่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  ดูอย่างอื่นอยู่ไง
เอาดี เทอร่าอ๋อเมื่อวานเพื่อนผมไปเทอร่ามาผมไม่ได้ไปด้วย
ไม่ได้ไปนะเอาอะไรมาพูด
ไง
ผมไม่ได้ไปผมไปซิ่งรถเมื่อวานผมไม่ได้ไปครับเทอร่าผมไปซิ่งรถครับ
เออก็หมายถึงไอ้แม็กไม่ได้หมายถึง
เออ ผมไม่เที่ยวครับ
เออไม่ได้โควต้าเที่ยวเพิ่มยังวะ
ยัง
มันเอาจริงนะเว้ยกูแบบกูก็ หมดศรัทธาตัวอยู่นะเว้ยที่ต้องการมีแบบโควต้าเที่ยวอะไรเงี้ย
กูก็มีโควต้าตลอดนะแต่กูแค่ไม่บอกว่ากูไปที่ไหน
ทำไมวะ
บอกไม่ได้ มันลึกลับเว้ย
ทำไมอ่ะ
คุณลิสาสวยมากเหรอเนี่ยผมโหลด TikTok อยู่เลยอีกเครื่องนึงอะ
ทำไมมึงขนาดนั้นวะเพื่อน
อะไรก็ยังโหลดอยู่ไงก็มึงบอกให้กูนั่นกูก็อยากส่องเลยไง
เหรอ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ